ป้าชะเอมใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมฮะ กันรถได้ก่อนกันรถได้ก่อน
ลัคกี้ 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 ลัคกี้
ใช่ไหมคะ
ป้าชะเอมพูดพูดอะไรนิดหน่อยได้ไหมฮะว่าหลังจากพบแล้วเป็นไงครับ
ใช่จ้ะใช่ ดีใจมากจ้ะ
ยืนยันว่า
ใช่จ้ะ
แล้วทำไมเขายังไม่ไม่เข้ามาหาครับ
เขาคงกลัวจ้ะเขาไม่เคยแบบ
หายหายมากี่วันนะครับ
หกเดือนฝ่าแล้วอะจ้ะ
หายมาจากไหนคะ
ก็หายที่บ้านเลยอะจ้ะเขามีแขกตัดอ้อยไปอยู่อะเนาะแล้วเขาก็ไปซื้อของที่ในร้าน แล้วเขาก็ค่อยจะเล่นกับคนนี้ แต่เขาก็จะให้จับหัวอย่างเดียว แต่ก็เขาก็ คิดว่า เขาจับมาจ้ะ เขาต้องจับมาแน่เลยเขาไม่จับมา แต่ต้องสองตัวนะจากลัคกี้แล้วก็ยังมีคู่กับเขานี่อีกตัวนึงสีดำ
อือฮึ
จับมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดสิงห์บุรีอะจ้ะ จะอยู่ที่อยู่
แล้ววันวันนี้วันนี้
อายุเท่าไหร่เนี่ยหมาเนี่ยประมาณกัน
อายุเนี่ย
หมาหมา
อ๋อหมานั่นก็ห้าปีนะได้เลยจ้ะ
ป้าเจเอ็ม วันนี้รู้สึกดีใจขนาดไหน
ดีใจมากเลยจ้าดีใจนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยจ้าไม่ได้นอนเลย
ข่าวยังไงครับ
โทษนะ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้ข่าวช่องเจ็ดสีอะจ้ะ
บันทึกที่โว้ย
อ่า ดูข่าวกันดูข่าวช่องเจ็ดสีก็
กดที่ เออ
เอ่อ ลูกสาวก็เลยโทรมาเอาภาพให้ดูอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าใช่
ครับ
แน่ใจว่าใช่
อือฮึ อือฮึโอเค
เรามั่นใจว่าใช่แน่ๆ
ใช่